สบายดีสบายดีพี่น้อง นี่บ่าวพันธุ์ปากเซก็จะมาเทกันเปื้อนเนาะหอมเพื่อน พอดีรถโมปูนมาก็ เอากลับไปเบิ่งเลยเนาะ
อ่าเตรียมเตรียม
ลุงซัก สิญาณให้ในเด้อเบิ่งเบิ่งให้ในกระบอกทอง ถือว่าเฮา กาเกียมแล้ว ปูเหล็กปูอันนั้นเรียบร้อยเนาะยังแต่รถคอนกรีตเพิ่นมาก็สิ เริ่มเท สิเทเบื้องทั้งหลังที่ออกก่อน ว่าขั้นตอนกาเกียมเฮา สำเร็จ กะพอพันปักเซ่กะ ห่างหายจากพี่น้องไประยะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็กลับมาคือเก่า จุดเริ่มต้นแล้วเฮาสิเริ่มเททั้งนี้ เทกันเปื้อนอ้อมเฮือน เตรียมเอาล้อมาเลยครับ เออเออมาอีกก็ได้มาอีกก็ได้ เออ เอาอันนั้นแน่ หอยเอ้ยเอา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 น้ำใส่แน่มันจะบ่ติด เอาน้ำหดหล่อแน่ เอ่อตั้งเจริญ แต่ว่าตัวตืมคือสิแม่นนี้ บ่ทันได้เกี่ยมไว้เทื่อ แบ่งอันนี้ แบ่งกันว่าอันนี้ครับ มันเข้าบ่ได้แล้วนี่เบิดเท่านี้แหล้ว
ว้าย
โอ้ยคนเฮาหลายปานนี้บ่ย้านดอก
อาบของอาเท่าอาบ
เออ
ปาดน้ำที่มันจะ
เออ เออตรงตรงเลียนโลดแหละ
เขามาเลยโลดเรียกเขา
โอ้ยอันนี้มีแต่ลูกแต่หลานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ลูกหลาน
ไอ้เตื้อย
หลานป่าลุงมาเบิ่ง
อะไรเนี่ยว่าสิ
โอ้ฮะ พอดี พอดีแดดออก มันอยากล่มแน่ได้บักอันนี้ เพราะเขาบ่อยากแข็ง <coughs> เออ มันมันอยากยางยากน้ำเหล็ก อันนี้
แต่ว่าตัวนี้ให้มันขึ้นสูงกว่าน้อยหนึงเด้อ เออให้มันสูงกว่าใหม่หน่อยนึงมามันจะส่งให้กันก็ได้ เดี๋ยวสิเอาลง
ก็ถือว่า ไอ้น้อง ไอ้น้องเฮากะ เก้าคนสิบคน พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ลูกแต่หลานมีแต่อ้ายแต่น้องมาซอยกัน
เอาเท่ๆยายไปก่อนคุณ แก้มเลย
เออเท่เท่เท่เอาถอยหลังไปนี่ก่อนแล้วจังมาเบื้องนี้
ตัวนี้มากขังแล้ว
ก็คาดว่าสิ ประมาณ ย่อขึ้นน้ำเด้อเด้อหำเด้อ สีย่อๆเล็กขึ้นน้ำให้มันอยู่กลางจังซี่ คาดว่า ประมาณสามหรือสี่ชั่วโมง ว่าให้สำเร็จ เกียมน้ำเด้อเฮ้ยเอาน้ำ คือน้ำก้อนมา แต่ลูกแต่หลานพี่น้อง ไปซื้อน้ำก้อนมาเกียม เออ บ่ได้ ฮะ หามโตละไปเคลียร์บอลนั่นเด้อ บอลขี้ปูนมันตกลงในมันสิกามก่อนหอดหันสาออกก็ได้เอ้า ก็วางแผนสิเทไปทางหลังพี่ก่อนพี่น้อง สิเทไป ทางนี้ก่อน หอดบอลรถหั่นล่ะก็ สิเทมาเบิ่งอีก